อันนี้สิเป็นฟองน้ำเด้อค่ะ อันที่ว่าเฮาใช้เมื่อห้าหกเทื่อที่แล้ว มันยังเหลืออยู่นี่ เฮาสิมาชุบเด้อ ชุบน้ำนี่ เห็นบ่ แล้วก็มาบีบเนาะ บีบเนาะ เฮาสิบ่นี่เด้ เห็นบ่ นี่บีบมัน บีบมัน เห็นบ่จ้า นี่บีบ นี่เสียดาย เสียดายเนาะ เห็นบ่ ใช้ได้โดนอยู่เด้นี่ บ่แม่นว่าบ่ได้โดนเด้ นี่ อันใหม่เฮาก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าเฮาบ่ทันได้แกะเนาะ นี่จ้ะ เฮาสิใช้อันเก่าก่อน เห็นบ่นี่ เป็นจั่งซี้ก็ใช้ได้นี่ ของเสถียรคือหยังนี่เด้นี่ นี่ นี่บีบเนาะ บีบน้ำมันออกนี่ เพิ่นว่าชุบ บีบ ขัด นี่ เห็นหม้อนึ่งบ่จ้ะ หม้อนึ่ง เห็นบ่นี่จ้ะ นี่ เห็นความดำของหม้อนึ่งบ่ นี่ สิขัดให้เบิ่งเด้อ สิขัดให้เบิ่งหม้อนึ่ง เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ นี่ เป็นไดคะ นี่เป็นไดจ้ะ เห็นบ่นี่ นี่ มิสซิสวาวเมจิกนาโนสปองจ้ะ อันนี้เห็นบ่จ้ะ นี่ อันนี้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อ นี่ เห็นบ่นั่น อันนี้สิเฮ็ดให้เบิ่ง มันสิตัว ไอ้ได้หม้อนึ่งแบบว่าสุดๆ พุ้นละ ได้หม้อนึ่ง บ่ธรรมดาเด้อจ้ะนี่ นี่ เห็นบ่นี่ เห็นแล้วบ่ได้ เห็นแล้วคันแข้วเนาะ เฮามีสินค้าที่ตอบโจทย์ ตอบโจทย์อยู่แล้ว เห็นบ่จ้ะ นี่ เห็นบ่นี่ โอ้ บ่อยากเว้าเลย เห็นบ่ เห็นบ่ ความที่ว่ามันออก เห็นบ่ อันนี้ยังถือว่าหม้อนึ่งนี่ยังหม้อนึ่งใหม่อยู่เด้นี่ ยังบ่ได้ว่าเป็นหม้อนึ่งที่ว่าสมบุกสมบัติมาแบบว่า 100 ปี พันปี แสนปีเนาะนี่เนาะ คือใหม่แต่ว่าดำแล้ว ความดำของมัน ความเข้าเกล็ดโกกของมัน เห็นบ่จ้ะ นี่ นี่เฮาเบิ่งคราบนี่ นี่ นี่ สิเฮ็ดให้เบิ่งเลยจ้ะ เห็นบ่ นี่ สิให้เบิ่งเด้อ สิให้เบิ่งความดำของมัน ความดำของมันสุดๆ เลย นี่ เห็นบ่จ้ะ พุ้นน่ะ อันนี้ อันเห็นบ่ ถ้าเบิ่งเด้อนี่ ชุบน้ำนี่ เห็นบ่ ชุบน้ำออกคือเก่าจ้ะ ชุบน้ำ เอา สิไปใส่เนาะ หม้อเนาะ เอาหม้อเลย หม้อนึ่งเลย ชุบน้ำ เห็นบ่นี่ บีบ บีบออกเด้อจ้ะ บ่ไปบิดเด้ นี่ยังใส่ได้คือเก่านี่ บีบออกจ้ะ อย่าไปบิดมัน บิดแล้วมันสิขาดสิพัง บ่สิว่า เอ้า อันวิธีการใช้ เฮาต้องฮู้ว่าบีบเนาะ ชุบ เพิ่นว่าชุบ บีบ ขัด แม่นบ่ล่ะ นี่ ใส่ได้คือเก่าจ้ะ ใส่ได้คือเก่าเด้อ นี่ แม่สิมาขัดให้เบิ่งเด้อจ้ะ นี่ เห็นบ่ สิเอาหม่องใด สิเอาหม่องใด เอาสิบ่ เนาะ เอาดากโลด เอาดากโลด เอา นี่ ขัดดากให้เบิ่งเลยจ้ะ เป็นได เป็นได ขัดดากให้เบิ่งเลย หม้อนึ่งเป็นไดจ้ะ ขัดให้เบิ่งเลยนี่ ว่ามันเป็นจั่งใดนี่ หม้อนึ่ง เห็นบ่นี่ เฮาได้หม้อนึ่งใหม่ เห็นบ่ นี่ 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 กิ๊กเลยนี่ นี่ คักอีหลีเด้ เห็นบ่ ความเสถียรของมัน เห็นบ่นั่น บ่หันเหลืองเออเฮออยู่ นี่ โอ้ย สุดๆ เลย มิสซิสวาว เมจิกนาโนสปอง ฟองน้ำมหัศจรรย์ ตอบโจทย์คัก เห็นบ่ นี่ บ่ธรรมดาเด้อนี่ เห็นบ่ ได้หม้อนึ่งเบอร์ 22 ของเฮา หม้อนึ่งเนาะ เห็นบ่นี่ หม้อนึ่งเม็ด เฮ็ดจากไทยแลนด์เด้อเนี่ย เป็นรูปตารถนั่นเด้อนี่ นี่ เห็นบ่นี่ งาม งามคัก เห็นบ่ ได้ โอ้ย เห็นบ่ เหลี่ยมโยบๆ เหลี่ยมยาบๆ วาววับจับตา คือจั่งตาเห็น เห็นบ่นี่ พุ้นน่ะ คัก คักอีหลี โอ้ยเนาะ จะมันสุดๆ เลย เดี๋ยวสิอันนี้เด้อบัดนี้ สิอันบีบ สิเอาลงไปซุบความสกปรก เห็นบ่จ้า นี่เห็นบ่ ซุบนี่ นั่นนี่ อันนี้ว่าสิเอานี่มาใส่ บ่ใส่ดอกค่ะ เฮาก็ใส่อันเก่าเฮานี่ล่ะ นี่เห็นบ่ ใส่ นี่เห็นบ่นี่ บีบ บีบ ชุบ บีบ ขัด นี่เห็นบ่จ้า มิสซิสวาวเมจิกนาโนสปองเนาะ ชุบ บีบ ขัด เห็นบ่นี่ ใส่ได้ขัดได้คือเก่า เห็นบ่จ้า นี่ เห็นบ่ เฮาอยู่ว่างๆ มองเห็นหม้อนึ่ง มองเห็นอีหยังที่มันสกปรก ที่มันขึ้นคราบขึ้นสนิมแม่นบ่ เฮามีสินค้าที่ตอบโจทย์กับชีวิตของเฮาอยู่แล้ว เห็นบ่ มันเป็นจั่งใด ความเงา ความวับ ความจับตา เห็นเป็นไดจ้ะ นี่ เอาไว้ใส่ได้อีก เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่คะนี่จ้ะ คักๆ อีหลีเนาะจ้ะ แล้วเดี๋ยวถ้าจั่งใดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ได้เด้อจ้า จ้า หวัดดีจ้า จ้า จ้า